แล้วมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เขาก็บอกว่าเขาใส่น้ำยาปกติ กลัวเลยเนี่ยเอาของไปให้ร้านซักผ้าซักเนี่ยกลัวเลยเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ จะไปอาบน้ำอ่ะ
<coughs> อะไรที่หยวนได้ทำค่ะเขาก็หาเช้ากินข้าวมึงมาจ่ายให้เขาไหมกูจะได้หยวน <laughs> มึงมาจ่ายแทนไหมมึงโอนเงินมาให้กูเลยกูจะไปซื้อใหม่เนี่ย แหมสอนเก่งมึงไม่ต้องมาสอนกูหรอกคุณธรรมกูสูงกว่ามึงหลายเท่า คุณธรรมกูอะสูงกว่ามึงหลายเท่าค่ะไม่ต้องมาสอนกูหรอก ถ้าไม่หยวนกูจะมาพูดให้มึงฟังเหรอ <laughs> แหมไม่ต้องมารับบทสอนกูหรอกค่ะรอให้เกิดกับมึงก่อนนะ <laughs> รอให้เกิดกับมึงก่อน แล้วกูจะรอดูนะ <laughs> รับบทสอนเก่ง สอนเก่งบอกเก่ง สอนเก่งบอกเก่ง <laughs> แฟนอาบน้ำค่ะ แฟนอาบน้ำ ไม่หยวนจะไปซื้อใหม่แล้วเนี่ย <laughs> ก็เลยจะต้องไปเซ็นทรัลลาดไปดูที่นอนใหม่ จะไปดูที่นอนใหม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร แต่เสียดายยังใช้ไม่คุ้มเลย ยังใช้ไม่คุ้มเลยค่ะเพิ่งซื้อไปไม่นานนี้เองอ่ะ เพิ่งใช้ไปไม่นานนี้เองยังรู้สึกว่ายังใช้ไม่คุ้มเลย เพิ่งซื้อ แต่ก็ซื้อที่เซ็นทรัลลาดนี่แหละ จำได้ว่าซื้อที่เซ็นทรัลลาด สลับด้านไม่ได้ค่ะมันถูกออกแบบมาให้ใช้ด้านนั้น มันเป็นเหมือนที่นอนโรงแรมอะที่มีคนบอกชอบแซวดิฉันว่าภาพไอ้ที่นอนดิฉันเหมือนที่นอนโรงแรมอะดิฉันซื้ออย่างดี เหรอเอาเมืองทองมีงานเฟอร์นิเจอร์เหรอ โอ้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ละเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปละไปราชบุรีต่อค่ะ <coughs> มันไส้คนมีความรัก พี่วันชัย ไม่อยากจะพูดมันฟินมากเลย <laughs> ใช่มันกลับด้านไม่ได้ค่ะมันไม่ใช่เป็นที่นอนแบบอันนั้น ผนังเหมือนลายอุโบสถ จริง <laughs> จริงค่ะผนังมัน โรงแรมไง ก็ดูสิหัวเตียงนี่หัวเตียง นี่แฟนนอนตรงนี้แฟนอาบน้ำอยู่ แฟนอาบน้ำอยู่ค่ะดิฉันอาบแล้วดิฉันตื่นก่อนอาบก่อน อาบเสร็จก็เลยปลุกเขา ให้ไปอาบ ดิฉันอาบเรียบร้อยแล้วจะอ้วกคนขี้อวดอ้วกเลยค่ะ <laughs> อ้วกเลยค่ะ <laughs> อยากอ้วกอ้วกเลย อยากอ้วกอ้วกเลยค่ะไม่ว่าค่ะสามารถอ้วกได้ตอนนี้เลยค่ะ ทำไมไม่พาเข้าบ้านหมายถึงผู้ชายเหรอ <laughs> ก็ไปมาเป็น10 รอบแล้วมึงก็ต้องตื่นก่อน มึงก็ต้องตื่นก่อนนะ ก็ไปเป็น10 รอบแล้ว ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวติดจากนี้ก็ไปบ้าน แต่ว่าพาเที่ยวก่อน พาเที่ยวก่อน จันทร์มันก็ที่เที่ยวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมันแคบเป็นจังหวัดเล็กๆนะ สลับด้านไม่ได้ <laughs> มีคนบอกว่าเข้าไปจนหมาที่บ้านจำได้แล้ว ก็เข้าไปจนหมาจำได้หมดแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว พี่โป๊ตอาบน้ำเสร็จแล้ว ส่งของขวัญให้หน่อยค่ะ ส่งของขวัญให้หน่อยค่ะ ขอของขวัญหน่อยเร็วเช้านี้ ขอของขวัญจาก FC หน่อยค่ะ ถ้าใครส่งของขวัญให้เดี๋ยวจะให้ดูผู้ชายนะคะผู้ชายอาบน้ำอยู่ <laughs> ผู้ชายอาบน้ำอยู่ถ้าอยากดูผู้ชายส่งของขวัญมาก่อน แล้วก็จะได้เห็นรอกาแฟค่ะคุณแพร รอคาเฟ่ ช่วงนี้หน้าเด็กคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงเห็นไหมล่ะ สอบถามคุณแพรรี่ค่ะถามมาค่ะ สอบถามมาเลย ที่ลงคลิปขอความช่วยเหลืออ๋อมันขิงค่ะลงขิง ขอความช่วยเหลือเท่ากับ ขิงค่ะ <laughs> โอ้ยมันเป็นคอนเทนต์ทุกคนกว่าจะได้รูปกระโดด3 รอบ ต้องมี feel กระโดดด้วย <laughs> ต้องมี feel กระโดดด้วยที่แรกไม่ได้ตั้งใจถ่ายแล้วนางก็แกล้งไงดิฉันก็หัวไวดิฉันก็บอกเอาใหม่กระโดดใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย <laughs> ดิฉันก็ให้นางกระโดดใหม่ หัวไว ต้นโมกต้นใหญ่โมกอะไรคะ ก็ต้นโมกไง ก็ต้นโมกไงต้นโมกก็คือต้นโมกค่ะไม่มีต้นโมกอะไรต้นโมกก็คือต้นโมกหล่อนจะมาโมกอะไรอีกล่ะ โมกก็คือโมกเลยไม่มีโมกอะไรแล้ว อย่ามาโมกอะไร <laughs> สั่งปลาไม่ได้แล้วค่ะปิดรับออเดอร์แล้ว ปิดรับออเดอร์ปลาแล้วค่ะเด็กๆปิดรับออเดอร์แล้วค่ะพอแล้วไม่ให้กินละพัก แต่เดี๋ยวจะพานางไปขึ้นเขาจริงนะคะวันที่25วันที่25วันที่25จะไปทำ challenge ขึ้นเขากันเพราะว่าเคยรับปากไว้ไงถ้าได้100บ้านหรืออะไรอะที่เคยพูดอะจะพาเด็กๆไปคุยกับเด็กๆละเดี๋ยววันที่25ไป แล้วก็จะไปเส้นทางที่มันเดินขึ้นอีกเส้นหนึ่งอะที่มันเป็นเส้นทางน้ำตกอะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นจ้ะ เดินขึ้น รอดูจ้าน่าสนุกรอเลยค่ะ challenge ต้องมา challenge ต้องเข้า เราจะไปขึ้นเขากัน น่าเสียดายจังปลาเพิ่งหมด เป็นญาติห่างๆกันค่ะ เดินก็เดินน่ะดีมันจะได้แบบ มันจะได้ดีไง ออกกำลังบ้างเมื่อคืนก็พากันกินอีกแล้วเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยก่อนนอนก็ซัดโน่นซัดนี่ ก็จะอ้วนขึ้นทุกวันทุกวัน อ้วนขึ้นเดี๋ยวดูเหนียงสิ ดูเหนียงสิ อ้วนนะทุกคน ขึ้นเขาคิชกูฏค่ะ ขึ้นเขาคิชกูฏ ขึ้นเขาคิชกูฏ <laughs> ก็ขับดีอยู่นะกระบะมันก็ไปได้เนี่ยบางทีฉันก็ขับกระบะมา กรุงเทพ สบายสบายวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันเสาร์เหรอ พรุ่งนี้อาทิตย์วันจันทร์อ่ะน่าจะได้รถประมาณวันจันทร์เห็นเขาบอก วันจันทร์วันอังคารได้รถ ก็ขับดี แสดงว่าชีวิตมีความสุขมาก เมื่อคืนขึ้นเขาหรือเขาขึ้นผัดกันค่ะ ผัดกันค่ะทั้งขึ้นเขาและเขาขึ้น <laughs> ไปมาแล้วสนุกมากโอเคพี่แพรรี่ผมอยากได้ภาพลายด้านหลังมันของโรงแรม มันภาพโรงแรมจะไปเอา วอลเปเปอร์โรงแรมเขาเหรอ วอลเปเปอร์โรงแรมค่ะจะเอาเขาไปทำไม วอลเปเปอร์โรงแรม คนละ feel กับปอร์เช่เอามันจะไปให้มันจะไปขับแบบนิ่มเหมือนปอร์เช่มันก็ไม่ได้ไหมลดราคามันต่างกันตั้ง <laughs> ปอร์เช่ดิฉันซื้อคันนี้ได้10 คันอะ <laughs> ปอร์เช่ดิฉันอะซื้อคันนี้ได้10 คัน ตั้งแต่เอามาขนที่นอน ก็ต้องไปซื้ออะมันไม่เดี๋ยวมันไม่มีที่นอนนอนไงประเด็นมันก็ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อ ชอบนะเห็นเป็นคนอ้วนอย่างเงี้ยแต่เป็นคนชอบเดินนะเดินได้ไปได้ชอบ บุกป่าฝ่าดงเป็นคนชอบบุกป่าฝ่าดงเป็นคนชอบเดินชอบออกกำลังกาย เดี๋ยวจะไปซื้อรองเท้าด้วย ซื้อรองเท้าวิ่งสักคู่หนึ่งดีกว่า ซื้อรองเท้าวิ่งสักคู่หนึ่ง มาซื้อที่นอนที่โฮมโปรจันได้นะคะโอ้ไปบ่อยจะตายค่ะโฮมโปรจัน ไปซื้อของบ่อยล่าสุดก็เพิ่งไปมาค่ะไปซื้ออะไรนะพาแม่ไปซื้อ เดี๋ยวล่าสุดไปซื้ออะไรวะ อ๋อพัดลม ไปซื้อพัดลม พัดลมสองตัวใหญ่ๆ พัดลมสองตัวใหญ่ๆ size big big ค่ะ <laughs> พัดลมตัวใหญ่มาก พัดลมตัวใหญ่มากโคมไฟ เริ่มมีน้ำมีนวลแล้วเริ่มอ้วนนะสิ ข้อมือทองสวยจังเอามาใส่เล่นๆเอาใส่เล่นๆ เก๋ๆ แบบลักชูลักชู เดี๋ยวจะใส่อันนี้อันหนึ่ง ใส่บ้าง ปลาหมดขายอะไรต่อไม่ขายแล้วค่ะขี้เกียจอยู่เฉยๆบ้างใช้เงินบ้าง อยู่เฉยๆค่านั่งใช้เงิน <laughs> พูดเล่น ไม่ขายอะไรละค่ะอยู่เฉยๆนั่งใช้เงิน ให้ผู้ชายเลี้ยง คนดูคลิปเยอะมากเลยอ่ะ คนไลค์หลายหมื่นเลย อยู่กับแฟนทีไรคนดูคลิปเยอะเยอะ อยู่กับแฟนทีไรคนดูคลิปเยอะมาก เดี๋ยวให้ผู้ชายใส่ให้ดีกว่า โอเค เก๋ๆ เมื่อคืนโดนแฟนแกล้งเหรอ เออเสื้อมันเป็นสีขาวเนาะไม่เปลี่ยนเสื้อไม่ได้แล้วค่ะ มันเปลี่ยนเสื้อไม่ได้แล้วไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่ามันมีลายสีขาวแล้วเดี๋ยวเอาดีกว่า มันมีลายสีขาวละ เสื้อมันเป็นเสื้อเซ็ต เสื้อมันเป็นเสื้อเซ็ตค่ะ โอ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ยังไม่ได้ไปขึ้นค่ะ ยังไม่ได้ไปขึ้นค่ะ เดี๋ยวให้แฟนถอดให้ มันถอดเองไม่ได้ พี่แจ๊คขอบคุณค่ะ พี่แจ๊คที่ฉันมาแล้ว ที่รักถอดสร้อยให้หน่อย ที่รักถอดสร้อยให้หน่อย <laughs> ที่รักอาบน้ำค่ะ ผู้ชายอาบน้ำอยู่พี่แจ๊ด